เซินหลางเจ้าลูกเขยตัวน้อยนี่รอดชีวิตมาได้อย่างไรจนถึงตอนนี้ เป็นไปได้ไงที่จะมีคนไร้ยางอายเช่นนี้อยู่ในราชการ แล้วเขายังแนะนำตัวเองด้วยเหรอ เจ้าอายุเท่าไหร่แล้วเซินหลาง เจ้าอยู่อันดับไหน ตำแหน่งทางการของเจ้าคืออะไรที่ผ่านมา อะไรนะ ข้าไม่สามารถเป็นผู้นำได้งั้นหรือ ผู้ว่าการจางท่านคิดเช่นไร ตราบใดที่คนทั้งสี่คนที่อยู่ที่นี่เห็นด้วยมากกว่าครึ่งหนึ่ง พวกเขาก็จะสามารถตัดสินใจเกี่ยวกับตำแหน่งของผู้นำได้ แล้วลูกเขยตัวน้อยคนนี้จะไม่สามารถทำอะไรได้ ให้ตายเถอะชื่อเสียงอรุ่งโรจน์ในราชการของข้าจางฉงผู้นี้กำลังจะถูกทำลาย ข้าสนับสนุนท่านเซินให้เป็นหัวหน้าผู้นำด้วย นะนี่เจ้าไม่ละอายใจสักนิดเลยหรือ จางฉงเจ้าเป็นคนจริงจังและเคร่งขรึมอยู่เสมอ แต่เจ้ากลับพูดอะไรไร้สาระมาก ไม่กลัวว่ามันจะหลุดออกไปกลายเป็นเรื่องตลกงั้นหรือ จางฉงเจ้าหมายถึงอะไรกัน การมีความสมดุลมันดีไม่ใช่งั้นหรือ เจ้าต้องการที่จะฆ่าเจิ้งถัวและเหลียงยงเหลียงงั้นเหรอ นี่ไม่ใช่วิธีที่เจ้าหน้าที่ควรทำ ผู้ว่าจางเป็นไปได้หรือไม่ที่การปราบปรามกบฏของซูหนานจะเป็นเรื่องเล็กน้อยในสายตาของเจ้า ข้าขอเสนอชื่อใต้เท้าเจิ้งถัวเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองกำลังผสม เพื่อนำการต่อสู้เพื่อกำจัดซูหนาน แล้วข้าขอเสนอชื่อตนเองเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองกำลังผสม และพระประสงค์ของกษัตริย์ก็ชัดเจนมาก ในสนามรบของเทศมณฑลไปเย่ข้าเป็นตัวหลักและจางชงเป็นตัวเสริม ในจำนวนพวกเราสี่คนมีสองคนเสนอชื่อใต้เท้าเจิ้งถัวเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด เนื่องจากเราสองคนมีตำแหน่งสูงกว่าจึงตกลงกัน ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปการต่อสู้เพื่อกำจัดซูหนานจะอยู่ภายใต้การสั่งการของใต้เท้าเจิ้งถัวเท่านั้น ท่านเซินพวกเขาใช้กำลังยึดคำสั่งและข้าไม่มีทางเลือก เมื่อกิจการของชาติกำลังใกล้มาถึงข้าจะรับผิดชอบเอง ท่านเจ้าเมืองเซินหลางโปรดเชื่อฟังคำสั่งของข้าซะ ข้าขอสั่งให้กองทัพของเจ้าเป็นแนวหน้า และออกโจมตีคฤหาสน์เจิ้นหยวนทันที ข้าจะไม่ไป เซินหลางคำสั่งทางการทหารหนักหนาสาหัสเท่าภูเขา เจ้าคิดจริงๆเหรอว่าข้าจะฆ่าเจ้าไม่ได้ ด้วยกองทัพใหญ่โตขนาดนี้อยู่ตรงหน้าเรา การฆ่าเจ้าเป็นเรื่องง่าย เจิ้งถัวผู้นี้เป็นพ่อของเจิ้งหงเซียน และมีความเกี่ยวข้องบางอย่างกับคฤหาสน์ขุนนางซวนบู เดิมทีข้าวางแผนที่จะใช้เขา แต่ตอนนี้เนื่องจากเจ้าต้องการที่จะฆ่าข้า เราจึงทำได้เพียงต่อสู้กันจนตายเท่านั้น ประการแรกข้าไม่มีทหารแม้แต่คนเดียว ข้าจะนำกองทัพเป็นแนวหน้าได้อย่างไรกัน ทหารของเจ้ามากกว่า10,000 นายไม่ใช่กองทัพกันหรือ นั่นคือกองทัพของกษัตริย์อนุนาแห่งราชวงศ์เชียง ข้าไม่สามารถสั่งพวกเขาได้ ทำไมเจ้าไม่ไปลองดูล่ะใต้เท้าเจิ้งถัว แล้วทหาร200นายที่อยู่รอบๆเจ้าเป็นอย่างไรบ้างล่ะ อีก200ก็เป็นทหารและสามารถทำหน้าที่เป็นกองหน้าได้200คนเป็นกองหน้า เจ้าอยากให้ข้าตายหรือไงกัน ประการที่สองคน200คนนั้นไม่ใช่ของข้า พวกเขาเป็นองครักษ์ขององค์หญิงสามหนิงเหยียน และข้าไม่สามารถสั่งการพวกเขาได้ เนื่องจากข้าเป็นผู้นำเมือง ข้าจึงเป็นเพียงผู้บัญชาการคนเดียวที่ไม่มีทหารอยู่รอบตัว แล้วข้าก็ป่วยหนักมาก ว่าแต่ท่านเหลียงยงเหนียนเป็นโรคอะไรงั้นหรือ เจ้าให้ข้าได้เป็นมั่งสักครั้งได้ไหม ส้นหลางแก ฮ่าฮ่าฮ่าท่านเหลียง ท่านเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่ พวกเราเกรงว่าเราจะแข่งขันกันเพื่อความดีความชอบ พวกเราต้องการรับความดีความชอบทั้งหมดสำหรับการทำลายซูหนาน ที่จริงแล้วพวกเราละทิ้งภารกิจของชาติไปเพื่อความโลภของตนเอง การกบฏของซูหนานยังไม่ได้ถูกปราบปราม แต่พวกเราก็เริ่มเข้าสู่ความขัดแย้งภายใน และต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจแล้ว มันไร้สาระจริงๆ ถูกต้องแล้วโลกนี้เต็มไปด้วยเรื่องน่าประหลาดใจ ข้าราชการชั้นหกเพียงคนเดียวกำลังพยายามปราบปรามขุนนางทั้งสองของเรา ซึ่งเป็นข้าราชการชั้นสูงทั้งสองของราชสำนัก เส้นหลังเจ้าอาศัยการมีส่วนร่วมเล็กๆน้อยๆของเจ้าจนทำให้เกิดการกระทำที่ประมาทเช่นนี้ เจ้าคิดจริงๆเหรอว่าเราจะกำจัดซูหนานไม่ได้ถ้าไม่มีเจ้า ช่างเป็นเรื่องตลกจริงๆ ท่านเหลียงยงเหนียนเราสองคนจะไปฆ่าซูหนาน หากต้องการจะให้ฝ่าบาททรงทราบว่าใครเป็นผู้ภักดีต่อฝ่าบาทที่แท้จริง ใครเป็นผู้โลภอำนาจและเป็นคนทรยศ โดยถือว่ากิจการของรัฐเป็นเรื่องตลก เส้นหลางรอดูก่อนเถอะ เมื่อเจ้าป่วยเจ้าควรพักผ่อนให้เพียงพอ เจ้าไม่ควรจำเป็นต้องร่วมสงครามครั้งต่อไป และเจ้าไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าเมืองเจิ้นหยวนในตอนนี้ ตกลง ฮึดูสิสองคนนี้มีความน่าสนใจใช่ไหมล่ะ มันน่าทึ่งมาก มีคนที่คอยทบทวนความเข้าใจของข้าเกี่ยวกับความไร้ยางอายอยู่เสมอ หากเจ้าไม่ไร้ยางอาย เจ้าคงไม่สามารถอยู่รอดได้ในสถานการณ์นี้ได้อย่างแน่นอน คนสองคนนี้อาจจะมีเจตนาอีกขั้นหนึ่งที่จะทำลายเจ้า ทำลายตระกูลซูยึดครองคฤหาสน์เจิ้นหยวน และยึดตำแหน่งของเขาและข่มขู่กษัตริย์ แน่นอน เมื่อซูหนานถูกกำจัดแล้ว ทั้งสองจะสามารถยึดปราสาทอันแข็งแกร่งของขุนนางเจิ้นหยวนได้ และรักษาทัศนคติแบ่งแยกดินแดนที่ซ่อนเร้นไว้ เมื่อถึงเวลานั้น วูและฉูจะเห็นว่าความขัดแย้งในเย่ยังไม่ได้รับการแก้ไข และจะดำเนินการเพิ่มเติมอย่างแน่นอน เจิ้งถัวจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ หรืออาจจะใช้สถานการณ์ให้เป็นประโยชน์เพื่อก้าวขึ้นมาแทนตระกูลซู โชคดีที่ท่านเซินได้ทำการแตกหักกับพวกเขา มิฉะนั้นกองทัพเล็กๆของพวกเราคงถูกพวกมันทำลายไปแล้ว คนบ้าทั้งสองคนนี้จะต้องแข่งขันกับเวลาเพื่อโจมตีคฤหาสน์เจิ้นหยวนอย่างแน่นอน เราจะแค่ดูรายการดีๆสักรายการ จากนั้นก็ตุ๋นมันทั้งหมดในหม้อเดียว ข้ากังวลจริงๆ ว่ากระดองเต่าของคฤหาสน์เจิ้นหยวนนั้นคงเคี้ยวไม่ง่ายเลย หลังจากออกจากเทศมณฑลไปเย่ เจิ้งถัวก็นำทหารจากด่านไปเย่ทั้งหมดออกไป รวมทั้งสิ้น 20,000 นาย โดยไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลัง หลังจากรวมเข้ากับกองกำลัง 5,000 นายของเหลียงยงเหนียน กองทัพจำนวน 25,000 นายก็เคลื่อนพลลงใต้ด้วยความเร็วสูงสุด และโจมตีคฤหาสน์เจิ้นหยวนโดยตรง เมื่อไม่กี่วันก่อนคฤหาสน์ขุนนางเจิ้นหยวน เมื่อกองทหารม้าเชียงจำนวน 10,000 นายเข้าสู่เทศมณฑลเทียนซี ซูหนานเป็นคนแรกที่ได้รับรายงานว่าราชาเชียงอรุไทยยังคงอยู่ในพระราชวังต้าเจีย เพื่อปิดล้อมเซินหลางและอรุณา พระองค์ได้ส่งแม่ทัพชูผู้ไทยนำกองทัพจำนวน 10,000 นายไปยังมณฑลเทียนซีเพื่อร่วมมือกับตระกูลซู เยี่ยมเลยด้วยวิธีนี้ความกดดันที่กลุ่มซูของเราต้องเผชิญก็ลดลงมาก อย่างไรก็ตามอรุไทยมีความหลงใหลในอำนาจทางการทหารมาก ก่อนหน้านี้พระองค์ไม่แบ่งกองทัพ แล้วเหตุใดจึงแบ่งตอนนี้อีกครั้ง สิ่งสำคัญที่สุดคือทำไมไม่มีใครจากตระกูลซูมารายงานเหตุการณ์สำคัญเช่นนี้2 วันต่อมาเขาได้รับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ชายแดนว่าเกิดแผ่นดินไหวที่ภูเขาหิมะ แผ่นดินไหวเกิดขึ้นเมื่ออรุไทยแบ่งกองทัพของเขาออก เพราะเหตุใดไม่มีข้อมูลก่อนหน้านี้ นี่มันผิดปกติ รีบส่งคำสั่งของข้าให้สกัดกั้นกองทหารม้าเชียงที่นำโดยชูผู้ไทยเร็วเข้า ขอรับ ซูหนานไม่ได้นอนทั้งคืน รอคอยอย่างกระวนกระวาย หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความหวัง ข้าหวังว่ามันคงจะเป็นแค่สัญญาณเตือนภัยเท็จ ข่าวด่วนขอรับ ข่าวด่วนขอรับนายท่าน อาณาจักรเชียงได้ประสบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ อรุณาได้สืบราชสมบัติเป็นกษัตริย์แห่งเชียง ทหารม้า10,000 นายที่เข้าสู่เทศมณฑลเทียนซีคือศัตรูที่ถูกนำมาโดยเส้นหลาง เดิมทีพวกเขาตั้งใจจะยึดเทศมณฑลไปเย่ แต่แล้วทหารม้า10,000 นายก็โจมตีจากด้านหลัง เกือบจะกวาดล้างกองกำลังหลักของตระกูลซูไปหมด แม่ทัพซูเฉียนก็ฆ่าตัวตายเช่นกัน แล้วแพ้ที่สนามรบเขตไปเย่ อะไรเนาะ เฮ้อ นายท่าน นายท่าน มากกว่าครึ่งชั่วโมงต่อมาซูหนานก็ตื่นขึ้นมาอย่างเงียบๆ แต่เขาพบว่าสมาชิกตระกูลซูที่กำลังหวาดกลัวทั้งหมดกำลังยืนอยู่หน้าเตียง ซูหนานเป็นเทพเจ้าของตระกูลซู แต่ตอนนี้เทพเจ้าที่ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคจากเมืองหลวงของรัฐเย่และพลิกประเทศได้กลับหัวกลับหางได้ล้มลงแล้ว แม้แต่นายท่านยังล้มลง ฮึเจ้ายังไงต่อดี ข้ายังไม่ตาย เจ้าร้องไห้ทำไมกัน นายท่านตื่นแล้ว นายท่านสามารถนำพาตระกูลซูผ่าวิกฤตแล้ววิกฤตเล่าได้มาก่อน และครั้งนี้เขาจะสามารถทำได้อย่างแน่นอนเช่นกัน ออกไป ตระกูลซูของข้ายังไม่สามารถถูกทำลายได้ ดังนั้นทำสิ่งที่ท่านจำเป็นต้องทำเถอะ พวกเจ้าทั้งสองตามข้ามา ที่เชียงมีอะไรเกิดขึ้น ยังไม่มีข่าวใดๆ มีแต่คนเห็นซูเหนียวถูกจับขอรับ อรุไทยน่าจะตายแล้วถูกเส้นหลังสังหาร แล้วแผ่นดินไหวที่เทือกเขาหิมะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันเป็นหิมะถล่มภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะทั้งหมดตกอยู่ในสภาวะหิมะถล่ม ทหารนับหมื่นนายภายใต้บังคับบัญชาของราชาเชียงอรุไทยอาจจะถูกฝังอยู่ในหิมะถล่มครั้งนี้ หิมะถล่มงั้นเหรอต้นหลังทำได้อย่างไรกันเขาสามารถควบคุมพลังจากสวรรค์และโลกได้จริงงั้นหรือ เมื่ออรุณากลายเป็นราชาแห่งเชียงแล้วแม้แต่นักรบผู้กล้าหาญอย่างชูผู้ไทยก็ยังยอมจำนนต่อเธอบัดนี้กองทัพเชียงที่ใกล้ชิดกับตระกูลสู่ของเราก็จากไปแล้วและกำลังหลักของตระกูลสู่ก็มาจากไปด้วยเช่นกัน